สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม สุผู้สุคนครับ นี่ก็อยู่กับช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดครับ ตอนนี้ก็ใกล้มื้อที่สิได้เข้าบ้านเข้าซองแล้วครับ <laughs> นะครับ นึ่งข้าวครับ นึ่งข้าว ดังไฟครับ ไล่ยุงนะ ตอนนี้ก็ 6 โมงแลงครับผม บ้านนอกเฮา เสียงเขียดโม่นะครับ ฮ้องออบแอบออบแอบแหละครับ ก็ขอใส่ภาษาอีสานบ้านเฮานะครับ ผสมกับภาษาไทยไปนะครับผม กับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับ ตอนนี้ข้าวก็ถอกแล้วครับผม ข้าวก็ออกรวงแล้วนะครับ ข้าวก็เริ่มออกรวงให้เห็นแล้วครับ หลังจากที่เขาเอิ้นว่าข้าวมานเนาะ ข้าวตั้งท้องมา ตอนนี้ก็ออกรวงเรียบร้อยครับ ก็เริ่มเห็นรวงข้าวแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ ยามแลงครับผม หลังจากดังไฟนึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วก็ ตอนนี้ก็จะมาให้อาหารปลา เดี๋ยวสิพา อันนี้ก่อนนี่ครับ บรรยากาศบ้านนอก ก็แผงโซลาร์เซลล์ครับ ตากแดดครับมื้อนี้ กับพลังงานไฟก็เกือบเต็มพิกัดครับ เพราะว่าบ่มีแดดเลยครับมื้อนี้ แต่ว่าฟ้าเริ่มเปิดแล้วครับนี่ ฟ้าเริ่มเปิดแล้ว เห็นอีเกิ้งแล้วครับ อีเกิ้ง บ้านผมเอิ้นอีเกิ้งเด้อ แต่ว่าภาษาไทยก็เอิ้นพระจันทร์นะฮะ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว นี่ครับ ใกล้จะถึงวันพระแล้วนะ มื้อนี้ก็ทางในบ้านก็มีการสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ก็คือพ่อใหญ่มกทายกเก่าแก่ของหมู่บ้านนะครับ เพิ่นก็ได้เสียชีวิตลงนะครับ ด้วยโรคชรา แต่ว่าก็บ่ได้สามารถเข้าไปร่วมงานเพิ่นได้ เพราะว่าเฮาก็ต้องทำกักตัวตามนี่ครับ ข้าวเริ่มถอกแล้วครับ ข้าวออกรวงแล้วครับผม นี่ฮะ ก็ให้พี่น้องภาคกลางเฮาหรือพี่น้องคนที่ฟังอีสานไม่ออกนะครับ ก็ให้ฟังออกไปด้วยกัน ตอนนี้ข้าวก็เริ่มออกรวงแล้วครับ หลังจากที่ตั้งท้องนะครับ มานะครับ ตอนนี้ก็ออกรวงมาแล้ว ทยอยออกรวงมาเต็มเลยครับ นู่น นู่น ก็อีกประมาณ 1 อาทิตย์ครับ ก็จะเห็นเต็มๆนะครับ เห็นเต็มๆว่าต้นข้าวเริ่มออกรวง แต่ว่ามีทุ่งนาฝั่งนู้นครับ ของตาพันครับ ของแกนี่ อู้ ออกรวงเต็มทุ่งเลยนะครับ อันนั้นคือข้าวเหนียวดอนะครับ ข้าวเหนียวดอ หรือว่าภาษาไทยผมไม่รู้ว่าเป็นข้าวอะไรนะ คือข้าวพวกนี้มันจะ ออกรวงก่อนครับออกรวงก่อนตั้งท้องก่อนชาวบ้านชาวช่องก็ออกรวง แล้วก็ มันจะแก่ก่อนแล้วก็จะได้เกี่ยวครับแต่ว่ามีที่เกี่ยวไปแล้วก็จะเป็นของนาใต้ตรงนู้นครับ นาตรงนู้นที่แกเลี้ยงวัวอยู่นะครับน้าเพน ข้าวแกก็ได้เกี่ยวแล้วครับแต่ว่า ของแกมัน แปลงเดียวครับ ปิ้งเดียวปิ้งประมาณไร่หนึ่งนี่แหละแกก็เกี่ยวมือครับแกเกี่ยวมือเอานะ แกไม่ได้เอารถเกี่ยวปกติแกจะเอารถผมเกี่ยวครับแต่นี่แกไม่รู้ว่าผมมา แกไม่รู้ว่าผมกลับมาบ้านนะเพราะว่าแกจะอยู่แต่ทุ่งนาผมยังไม่ได้เคยไปหาแกเลยตั้งแต่กลับมานะครับเนื่องจากว่าเราไปไหนไม่ได้นะ แกก็คิดว่า ยังไม่มีใครขึ้นรถให้ด้วยแหละผมคิดนะ แกก็เลยไม่ได้มาบอกมาอะไร แกก็เลยเกี่ยวมือเอาแต่ก็ไม่เยอะแล้วครับแค่เกี่ยวมือ ถ้าไร่เดียวนี่ก็เกี่ยวประมาณวันเดียวก็จบแล้วถ้าคนเกี่ยวข้าวเก่งๆนะครับ 2-3 คนก็เกี่ยวเสร็จนะครับ นี่แต่ว่าที่จะได้เอารถลงเกี่ยวจริงๆก็คือจะเป็นนาญาติครับอยู่ตรงนู้น นาของน้า วันนี้ ตาเฒ่าแกก็มาครับก็คือตาทวดนั่นแหละแกก็ขี่มอไซค์มา80 กว่าแล้วแต่แกก็ขี่มอไซค์มาหา ที่บ้านที่นานี่แหละแกก็มานั่งเล่นมานั่งคุยด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาให้อาหารปลาครับ บรรยากาศยามเย็นบ้านนอกเราครับ ก็ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ ให้กำลังใจทุกท่านครับที่คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผมนะ ขอบคุณมากใกล้จะครบกำหนดแล้วครับ ใกล้จะครบกำหนดแล้วนะ ที่จะ พ้นการกักตัวนะครับ เหลืออีกแค่3 วันนะครับเหลืออีก3 วัน 4 วันครับ ก็จะพ้นแล้ว วันเสาร์ครับวันเสาร์นะ นี่ก็หว่านให้อาหารปลาก่อน นี่ครับ บรรยากาศ บ้านนอกครับผม บัวก็ หุบแล้วครับ อันนี้ดอกไหนที่มันแก่แล้วมันก็โรยนะครับบัวมันก็โรย มันก็ล้มละ เริ่มเปื่อยเริ่มอะไรไปนะครับส่วน พวกที่ขึ้นมาใหม่นะครับที่พ้นน้ำมาใหม่ก็จะนู่นยืนชูคออยู่นู่นครับ บัวตูมบัวบานนะ ตอนนี้ก็ ปลาเริ่มจะชินกับการกินอาหารแล้วนะครับตอนนี้ก็มา นู่นอุ้ยตัวใหญ่เห็นไหม ก็เริ่มมาแล้วครับปลาเริ่มมากินอาหารหลังจากที่ อาทิตย์แรกที่ให้อาหารปลาไปนี่ เขาไม่กล้ามากินเนื่องจากว่าเขายังไม่คุ้นกับอาหารที่คนให้นะครับ เพราะว่าแม่ยายผมตั้งแต่เอาปลามาปล่อยก็แกก็ไม่ค่อยได้ให้อาหารเท่าไหร่ ปลาก็เลย กลัวเวลาเรามายืนอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เขาคุ้นเคยกับการให้อาหารเม็ดนะครับเขาเริ่มมาเห็นไหม น้ำนี่วนเลยนู่นนะปลานิลทั้งนั้นครับนี่ เพราะว่าถ้าปลาดุกนี่เขาจะโชว์หัวมาก่อน นี่ครับก็คือเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับช่วงกักตัวผมก็ไม่รู้จะทำอะไรนะนอกจากการให้อาหารปลาเช้าเย็นแล้วก็ เดินทำนู่นทำนี่ตัดหญ้าไปนี่ครับรอยผมตัดหญ้าเห็นไหม ผมก็จะตัดหญ้าเตียนหมด ซึ่งมันไม่มีอะไรทำผมก็ต้องตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้า ให้มันเตียนให้มัน ไม่รกนะครับ นี่ บรรยากาศบ้านนอกครับ บรรยากาศที่ใครๆก็ ถามหาแล้วก็ใฝ่หานะครับที่จะ ได้มาอยู่อย่างนี้นะครับผม บ้านนอกเรา นะ เป็นบรรยากาศที่ สดใส แล้วก็ สดชื่นนะครับกับลมหายใจที่สะอาดสะอาดนะ นี่ก็ ยามเย็นครับ6 โมงเย็นแล้ว ก็จะ ค่ำเร็วนะครับบ้านนอกเรา ก็จะค่ำเร็วกว่าในเมือง ถ้าในเมืองนี่ก็จะ มืดช้าหน่อยเนื่องจากว่า มันมีทั้งแสงไฟเนาะ ทั้งแสงไฟไม่ว่าจะเป็นไฟถนนไฟบ้านไฟรถยนต์ มันก็เลยดูแบบ พระอาทิตย์ก็จะตกช้ากว่าอุบลนะครับอุบลนี่พระอาทิตย์จะขึ้นเร็ว ขึ้นที่แรกของประเทศไทยเลยนะครับ ก็คือ เป็นแสงแรกของสยาม ก็อยู่ที่โขงเจียมอุบลนะครับส่วน ถ้าเป็นในเมืองก็ พระอาทิตย์ก็จะตกช้าหน่อยถ้าตอนนี้ ที่บ้านนอกก็เริ่มมืดแต่ถ้าแถวภาคกลางภาค ใต้เขาก็ยังจะสว่างสว่างอยู่ นะครับ บ้านเราก็จะอย่างนี้ละป่านนี้ ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับประมาณ นี้นะครับบ้านนอก ตัวนี้ก็เริ่ม ออกรวงแล้วครับข้าวตรงนี้ก็เริ่มออกรวงให้เห็นแล้วตรงนู้นก็ออกรวงแล้วนู่น นะครับ ต้อง รออีกไม่กี่อึดใจครับ รับรอง อีสานบ้านเรานี่จะได้เหลืองอลามแน่นอนนะครับ เหลืองอลาม ทุ่งนาสีทองก็จะ ได้เห็นกันนะครับจากสีเขียวตอนนี้ก็จะเป็น สีทองอลามอุ้ยยุงยุงยุงอุ้ย โอ้ยืนถ่ายคลิปวิดีโอนี่ก็ยังกัดเนาะเดินไปเดินมาก็ยังกัดยุงนี่ นะครับ ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศ ความเป็นอยู่นะครับ ของ การกักตัวอยู่ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆนะครับ นอกจากการตัดหญ้า ตัดหญ้าเสร็จก็จะ หานู่นหานี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น หาหน่อมงหน่อไม้นะครับ ดูแฟนผมไปหาเห็ดมาครับนี่ โอ้โหเต็มเลยนะครับ แต่ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะ นี่ใครรู้มั่งก็ช่วยบอกด้วยนะครับ ว่าเห็ดที่แฟนผมไปหามานี่ยังกินได้ไหม นี่ก็ ผมก็กำลังพิจารณาอยู่ว่า ถ้าผมกินเข้าไปแล้วผมจะมีชีวิตรอดถึง ฤดูกาลหน้าไหมเนี่ย จะได้ไปขับรถดำกับเขาไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห แต่ก็ ขอบคุณในความพยายามของแฟนนะครับ ของภรรยาผมเนี่ย ขอบคุณมากเลย ดันด้นไปหาเห็ดมา แต่เห็ดที่หามานี่ ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไร ก็เลยไม่กล้าที่จะเลือกมาทำกินกันก็เอากองกองไว้อย่างนี้แหละ ก็เอาไว้ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ผ่านไปผ่านมาที่เขาแวะเข้ามาหาให้เขาดูว่ามันคือเห็ดอะไรกันแน่นะครับ ไม่กล้ากินครับ ไม่กล้ากินนะฮะ ถามว่าทำไมเก็บมาแล้วไม่กินไม่ทำอะไรก็คือ เราไม่เสี่ยงนะครับ เราไม่เสี่ยงกับ พิษภัยของธรรมชาติ อันนี้ถือว่าเป็นพิษภัยของธรรมชาตินะ ถ้าเราไม่รู้จักเห็ดนะ ถ้าคนที่รู้จักเห็ดเขาก็จะเลือกได้กินได้นะครับ แต่เราไม่รู้จักเห็ดไง เราก็ไม่รู้จะกินอะไร แต่ไอ้นี่เห็ดเผาะ อันนี้รู้อยู่เห็ดเผาะครับ อันนี้เห็ดเผาะ อันนี้ถ้าเป็นคนแก่เขาจะเรียก เห็ดละโงกหม้อนะเขาเรียกเห็ดละโงกหม้อ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าเห็ดปูนนะครับ หรือเห็ด ถ้าภาษาอีสานเอิ้นว่าเห็ดข้าวหมากครับ เห็ดปูนแดงนะครับ นี่ อันนี้พ่อหูอยู่ครับ บางอัน แต่ว่าอันนี้บ่ฮู้จักเลยครับ นี่พวกนี้บ่รู้จักเลยบ่ฮู้ว่าเห็ดหยังครับ <laughs> แฟนผมว่าเห็ดเหลืองว่าซั่นว่าอุ้ย เหลืองแท้แล้วครับ กินเข้าไปนี่ เหลืองหมดโตเลย คือเข้าป่าอย่างเดียวครับ นะครับ ให้ก็ถือโควิดอีกนี่คันไม่กินเข้าไปนี่ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เพราะว่า อยู่ได้ก็ย้อน ถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งได้ชมกันนี่แหละครับ นี่กับหมองรับหมองนอนก็อยู่ช่ำนี่แหละพี่น้องนี่ครับก็อยู่แค่นี้ครับ รอให้ครบกำหนดนะครับกับทีวีก็มีเบิ่งครับนี่ ทีวีนะครับทีวี ก็ยามเย็นก็จะเปิดทีวีแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มเปิดทีวีดูหนัง นะครับ นี่ฮะทีวีเคเบิลนะครับ มีเมิดแล้วครับจานดาวท่งดาวเทียมนะครับ นี่ เดี๋ยว รอ ติดขึ้นมาแล้วนี่ครับผม นะฮะ ถ่ายโดนบ่ได้ครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เขา นะ นี่หลังจากที่ นึ่งข้าวนึ่งน้ำเสร็จตอนนี้ก็จะเริ่มพากัน ปรึกษากันแล้วครับว่าจะเฮ็ดหยังกินกันดี แต่ในความคิดผมผมรู้สึกว่าผมจะ ทอด แหนมผมครับผมมีแหนมอีสานบ้านเฮานี่แหละนะ อยู่ได้ย้อนแหนม นะครับ ก่อไฟครับ บรรยากาศบ้านๆครับผม นะครับ เดี๋ยวรอไฟตัวนี้ฟืนเหมือนกับจังเอาฟืนใส่อีกครับนี่กองฟืนหามาไว้กันครับ ฟืนเต็มเลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมบรรยากาศบ้านเฮาครับ บรรยากาศแบบนี้หลายๆคนก็ คงอยากจะแสวงหานะครับ อยากจะพบพ่อนะไปหลังจากที่ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่ได้พบปะบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ก็ เบิ่งเอาทางคลิปนะครับพี่ๆน้องๆ FC ที่อยู่ทางเมืองนอกเมืองหน้านะครับคิดฮอดบ้านก็นี่แหละครับเบิ่งเอานะ บ้านนอกเฮานะครับคนอีสานบ้านเฮาครับผม อยู่กันซ้ำซี่แหละครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ่ฮู้ว่า สิถ่ายคลิปหยังให้เบิ่งก็รอติดตามเอานะครับผมเพื่อมี คลิปดีๆได้ลงให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันครับผม บ๊ายบายครับ